เปิดวินาทีน้องโพทำแบบนี้กับแม่แอน ทันทีหลังเพิ่งออกจากโรงพยาบาลค่ะทำเอาคนบันเทิงและแฟนๆต่างเป็นห่วงกันยกใหญ่พร้อมส่งกำลังใจรัวๆ ให้กับแอนภัทธิราภรรยาของพระเอกรุ่นใหญ่ชาคริตแย้มนาม เมื่อได้เห็นภาพของแอนขณะกำลังแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาล โดยชาคริตได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเขียนแคปชั่นอธิบายไว้ว่า เกือบไปแล้วครับ อดทน ปวดท้องจนไส้ติ่งเกือบแตก ขอบคุณทีมคุณหมอและพยาบาล ที่ช่วยฉุกเฉินได้ทันท่วงทีและขอบคุณประกันสุขภาพที่ดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย การเคลมประกันครับดูแลสุขภาพด้วยกัน ใครปวดท้องอย่าชะล่าใจ บางครั้งไม่ใช่โรคกระเพาะเบาๆอย่างที่เราคิดและต้องขอโทษ งานที่รับคู่กับแอนเอาไว้ก็ต้องยกเลิกกระทันหันด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากที่แม่แอนได้พักฟื้นที่โรงพยาบาล ตอนนี้อาการดีขึ้นกลับบ้านได้แล้ว ล่าสุดแม่แอนได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆ ซึ่งเป็นโมเมนต์น่ารักของน้องโพ ที่ช่วยเข้าไปประคองและให้คุณแม่ลุกขึ้น เพราะน้องรู้ว่าคุณแม่ยังเจ็บแผลผ่าตัด โดยแม่แอนได้เขียนแคปชั่นในคลิปว่า ประคองแม่เอ็นดูค่ะ